สนับสนุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัญจรทั่วทิศ
เกาะติดทั่วไทย
ไปกับตลอนข่าวค่ะ วันนี้เจอเจอกับเราสองคนนะคะ
ครับ
คุณชนะและน้องใบตองค่ะ
โอ้โหวันนี้มีเรื่องราวสนุกสนานเหมือนเดิมโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงแรกเนี่ยเอาอะไรอะไร
ไปซิ่ง
ไม่ไปซิ่ง
<laughs>
จะไปซิ่งที่ไหน
จะไปซิ่งเห็นชุดไหมเนี่ย
โอ้โหอ้าวไม่เกี่ยวกับเรื่องของการซิ่งแต่อย่างใดในช่วงแรก
เอาเหรอ
ช่วงแรกเนี่ยจะพาน้องใบตองเข้าวัดเข้าวาก่อน
อ๋อต้องเรียบร้อยสิ
ใช
แป๊บห่นึ่ง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
<laughs> อย่างนี้อันนี้ยังเรียบร้อยไม่พอ
ยัง <chuckles> หน้าตาก็ผิดกฎระเบียบแล้วเนี่ย
<laughs> เอ้าแต่เข้าวัดได้แน่นอนนะถูกไหมไม่ร้อน
เข้าได้ไม่ร้อนใช่ไหมช่วงนี้
ช่วงนี้ไม่ร้อนฝนตกเอ
ฝนตกอืม
อ <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูช่วงแรกกันนะครับกับข่าวแรกเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดชัยนาทนะครับพาไปที่วัดนี้ครับเขาว่าพระประธานของที่นี่นั้นแต่งองค์ทรงเครื่องแบบมาเต็มเลยทีเดียว
ค่ะ
อ่าไปดูความสวยงามความงดงามกันหน่อยนะครับ
อืม ค่ะ
ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวครับก็ต่างแวะไปทำบุญที่วัดขุนสันสามัคคีตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับ ที่นั่นเนี่ยเขาต่างชื่นชมพระประธานนะครับที่แต่งองค์ทรงเครื่องด้วยเพชรพลอยสวยงามเหมือนองค์จักรพรรดิมีทั้งกำไลสร้อยคอเข็มขัดชฎารวมไปถึง นิ้วมือเนี่ยยังสวมแหวนเพชรสี่นิ้ว
นี่ นี่ไงคะ
ยกเว้นเพียงแค่นิ้วโป้งตามภาพนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นพระประธานองค์แรกของวัดแห่งนี้นะครับเนื่องจากเป็นวัดที่ก่อตั้งใหม่เพิ่งสร้างเมื่อปลายปีที่ผ่านมาครับผู้สื่อข่าวของเรานะครับก็ไปถามทางด้านพระอธิการฤทธิชัยธีระปัญโยเจ้าอาวาสวัดขุนสันสามัคคีก็บอกว่าพระประธานองค์นี้นะครับก็คือพระพุทธจักรพรรดิมหามงคล ความเป็นมาก็คือองค์สมเด็จพระพุทธ โคดมเคยแสดงธรรมโปรดเกล้าโปรดเท้าชมพูนะครับซึ่งเป็นจักรพรรดิที่บ้านเมืองน่ะมีแต่เพชรนิลจินดาเพราะว่าขุดลงไปใต้ดินเนี่ยก็จะพบแต่เพชรไง
อ๋อ ค่ะ
พระพุทธองค์นะครับจึงเนรมิตให้ทั้งป่าเนี่ยกลายเป็นเพชรครับ
อืม
เมื่อเท้าชมพูเห็นก็สงสัยเพราะว่าบ้านเมืองของตัวเองเนี่ยต้องขุดดินลงไปถึงจะเจอกับเพชรแต่ทำไมป่าแห่งนี้ถึงมีเพชรพลอยเต็มไปหมดนะครับ
เออ
พระพุทธองค์จึงชี้แจงว่า ไม่ว่าจะที่ไหนนะครับคนหรือสิ่งของก็มีค่าอยู่ในตัวเองทั้งนั้นนะครับเมื่อได้ยินอย่างนั้นท้าวชมพูเนี่ยจึงคิดได้แล้วก็ศึกษาพระธรรมจนสำเร็จกลายเป็นพระพุทธจักรพรรดิมหามงคลให้ผู้คนได้กราบไหว้
อืม
และยังถือว่าเป็นปางที่ร่ำรวยที่สุดอีกด้วยนะครับแบบนี้ชาวบ้านเห็นเขาก็เลื่อมใสศรัทธาแล้วก็อยากไปกราบไหว้นั่นเองทางวัดเห็นชอบนะครับสร้างพระพุทธรูปปางจักรพรรดิให้ชาวบ้านนำมากราบไหว้และสัมผัสถึงความงดงามแต่ขณะนี้นั้นอุโบสถนั้นยังไม่เสร็จสมบูรณ์ผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยนะก็ไปร่วมทำบุญกันได้นะครับก็มาแวะบอกบุญกันก็ตั้งแต่ข่าวแรกเลยนะครับ
ค่ะ อืม แต่ดิฉันชอบคำสอนมากเลยที่บอกว่าคนเราทุกคนเนี่ยมีคุณค่ามีมูลค่าในตัวเองอยู่แล้วเออ
ใช่
ไม่ต้องไปขุดไม่ต้องไปหาจากไหน แค่ แค่เพียงเราเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนเท่านั้นเอง
เป็นตัวของตัวเองอะดีที่สุด
ถูกต้องแล้วนะคะก็เนี่ยแหละคิดไว้เยอะๆว่าเราทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีคุณค่าแล้วเนี่ยจิตใจเราก็จะดีไปด้วย
โอ้โหคุณมา
ก็จะมีคนรักเราเพราะว่าเรามีคุณค่า
โอ้โหมาแบบมีสาระเลยนะวันนี้
ใช่ค่ะ
ผิดแปลกไปพอสมควร
ก็มันเป็นเรื่องราวดีๆไงวันนี้เราจะพาเข้าวัดทำบุญกันก่อนดิฉันก็ต้องพูดอะไรที่มันดีๆหน่อย
<laughs> ถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวดีๆนะก็มาแวะเวียนพูดคุยกับเราได้ผ่านทางช่องทาง
ค่ะ
ไลน์ แอปพลิเคชันที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันแบบสดๆผ่านทาง ไลน์นี่แหละนะ
เห็น เห็นคุณผู้ชมหลายคนนะคะ ส่งข้อความมาทักทายว่าตลอดข่าวมาแล้ว
ครับ
มาแล้วนะคะ เปิดดูกันได้แล้วนะจ๊ะ
ครับ
ในช่วงนี้เดี๋ยวพาเข้าวัดกันต่อเลยแล้วกัน
อ่ะไปที่ไหนเอ่ย
อันนี้เดี๋ยวพาไปที่วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่หุ่นใหม่หุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนจริงมากๆ เหมือนจริงขนาดไหนต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ สังเกตดูนะคะ เหมือนมากจริงๆ
โอ้โห
คือเขาบอกว่าเหมือนมากเพราะว่ามีการใช้เกศาจีวรรถเข็นที่เป็นของจริงของหลวงพ่อคูณทั้งหมดเลยนะคะ หุ่นขี้ผึ้งจำลองของพระเทพวิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ และอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ด อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ภายในศาลาการประเรียนของวัดนะคะ โดยหุ่นขี้ผึ้งจำลองหลวงพ่อคูณนี้มีขนาดเท่าองค์จริงเลยค่ะใช้ช่างฝีมือดีจากจังหวัดราชบุรีปั้นขึ้นมา ส่วนที่ปั้นหลวงพ่อคูณนั่งรถเข็นนั้นนะคะ เป็นการแฝงปริศนาธรรม ให้รู้ว่าคนเราเนี่ยสังขารมันไม่เที่ยง มีเกิดมีแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาค่ะ
ก็หลวงพ่อตอนที่อายุมากแล้วท่านเดินไม่ไหว ก็เลยได้นั่งรถเข็นอันนี้อันนี้รถเข็นนั่นเดิมที่หลวงพ่อท่านนั่ง ที่อันนี้ก็เลยว่าที่เขาก็เลยว่าอยากจะปั้นเป็นหุ่นของหลวงพ่อ ให้มี นั่งรถเข็นเพื่อว่าจะได้เป็นอริยบทส่วนหนึ่งที่ท่านเคยนั่ง เคยได้จำว่าเคยมาหลวงพ่อหลวงพ่อนั่งรถเข็น
อืมให้ดูพินิจพิเคราะห์ดูนะคะว่าคนเราสังขารมันไม่เที่ยงจริงๆนะคะพระภาวนาประชานาถค่ะเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ก็เปิดเผยว่าหุ่นขี้ผึ้งจำลองหลวงพ่อคูณองค์นี้นะคะศิษยานุศิษย์ค่ะได้มีการร่วมกันบริจาคเงินสร้างขึ้นมาด้วยงบประมาณ สองแสนแปดหมื่น บาทเมื่อประมาณหกเดือนที่แล้วค่ะซึ่งก็ได้ช่างได้ช่างมาปั้นนะคะจนเสร็จทันเวลาพอดีแล้วก็อัญเชิญมาที่วัดบ้านไร่เมื่อวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อคูณพอดิบพอดีเลยค่ะ สำหรับหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อคูณองค์นี้นะคะถือว่ามีความเหมือนองค์จริงมากที่สุดเลยซึ่งได้ช่างเนี่ยเก็บรายละเอียดครบทุกส่วนโดยเฉพาะบริเวณใบหน้าคุณผู้ชมสังเกตดูนะคะแววตากระไฝรอยเหี่ยวย่นของผิวหนังและที่สำคัญคือได้นำเกศาของหลวงพ่อคูณมาแซมกับเส้นผมเทียมด้วย
โอ้โฮ ต้องชื่นชมช่างนะ
ฝีมือดีมากๆละเอียดมากๆคุณผู้ชมสังเกตไปพร้อมๆกันเลยนะคะส่วนข้าวของเครื่องใช้ก็เป็นของหลวงพ่อคูณที่เคยใช้จริงๆด้วย
ว่าทำได้ฝีมือ ใช่ ฝีมือดีจริงๆ ครับ
ในช่วงที่ท่านเนี่ยพักรักษาอาการอาพาธที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาค่ะ ก็มีทั้งจีวรมีทั้งรถเข็นนะคะหลังจากนี้นะคะก็เตรียมจะนำไปประดิษฐานไว้ภายในห้องกระจกแทนหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อคูณองค์เดิมเพื่อให้ศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ มีรายละเอียดดีเทลเยอะมากเลยนะคะการปั้นหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยต้องใช้จินตนาการแล้วก็ใช้ความเหมือนมากๆของช่างฝีมือดีด้วย
ครับ อืม ครับ
อืมแล้วก็ทำในเวลาอันสั้นอย่างเงี้ย
เอาล่ะ เข้าวัดกันแล้วนะครับอีกหนึ่งกิจกรรมที่เรามักจะทำกันก็คือต้องไปนั่งฟังธรรม
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปอนุรักษ์ธรรมาสน์ เขาบอกว่าเป็นธรรมาสน์โบราณล้านนานะครับที่จังหวัดพะเยาครับ
ค่ะ
ที่วัดสว่างอารมณ์ตามป้ายเลยคุณผู้ชมครับ นี่แหละเดี๋ยวจะพาไปนะครับ ธรรมาสน์ล้านนาภายในวัดสว่างอารมณ์ อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับ เขาบอกว่ามีความสูงเนี่ยนะ เก้า เมตร ฐานกว้าง สอง เมตรเป็นเสากระโดงตั้ง
อืม
ปลายเป็นยอดฉัตร มีบันไดให้พระสงฆ์หรือว่าสามเณรนะครับ เดินขึ้นไปแสดงพระธรรมเทศนา มีลวดลายแกะสลักสวยงามครับ ปิดทองคำเปลว
ค่ะ
หนึ่งหมื่น แผ่นเลยทีเดียวนะครับ
อืม
สวยงามไม่เหมือนใคร นับว่าเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดพะเยานะครับ ที่ยังคงใช้ธรรมาสน์ล้านนามาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
คือเป็นการอนุรักษ์ธรรมะแบบโบราณถูกไหมคะ
ถูกต้อง โดยพระครูกัลยาโนภาสเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์พร้อมกับชาวบ้านก็ร่วมถวายปัจจัยสร้างธรรมาสน์ล้านนาขึ้นด้วยงบประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ และใช้ไม้สักที่ชาวบ้านเนี่ยนำมาถวายครับ เพื่อให้ธรรมาสน์ล้านนานั้นอยู่คู่กับวัดต่อไป ปัจจุบันนะครับทุกวัดเนี่ยจะใช้ธรรมาสน์แบบประยุกต์ทั่วไปหรือว่าแบบทันสมัย บางวัดก็มีธรรมาสน์ล้านนาเช่นกันแต่ไม่ได้ใช้เพราะว่าต้องการเก็บไว้เป็นของเก่า จึงมีการสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อให้ได้ใช้งานจริง แล้วก็เป็นการอนุรักษ์รูปแบบ เก่าๆให้เราได้เห็นกันด้วย
อืม
อืม
มีที่นี่ที่เดียวนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าคนรุ่นหลังเนี่ยก็จะได้เห็นธรรมาสน์แบบโบราณแบบนี้แหละซึ่งถ้าปัจจุบันนี้เราก็จะไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วหรือว่าบางคนเข้าวัดอาจจะไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้ใส่ใจรายละเอียดอะไรบางอย่างแบบนี้อันนี้ก็ทำให้เราได้
ครับ อา ถูกต้องอะใครแวะเวียนไปได้นะ
เรียนรู้กันด้วย
ที่จังหวัดพะเยา
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ารับรองว่าตลอดข่าวของเรามีเรื่องราวสนุกๆรออยู่เพียบเลยโดยเฉพาะเรื่องราวของของกินวันนี้จะมีอะไรบ้างไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
มาถึงอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกกันแล้ว